มาค่ะ ใครที่กำลังหารถอยู่นะคะ บอกเลยว่าคันนี้มีเข้ามาแล้วซื้อสดไม่ต้องจ่ายแวตกับไมล์เพียงแค่ ห้าหมื่น กิโลเท่านั้น นี่เลยค่ะ คันนี้เลย Mitsubishi Pajero Sport นะคะ เครื่อง สองจุดสี่ ตัว จี ที Premium ตัวปี สองพันสิบแปด นะคะ มีเข้ามาสดๆ ร้อนๆ เลยกับไมล์เพียงแค่ ห้าหมื่น กิโลเท่านั้นนะคะ ราคา แปดแสนหกหมื่นเก้าพัน บาทนะคะ ซื้อสดไม่ต้องจ่ายแวตเพิ่ม เจ็ดเปอร์เซ็นต์ ในราคาตัวรถที่สำคัญได้รถบ้านแท้ๆ สวยๆ เดิมๆ แบบนี้เลยนะคะ ได้ไปบอกเลยว่าสุดคุ้มใช้งานกันยาวๆเลยนะคะ ได้มาสีขาวสีเดิมแบบนี้เลยนะคะ กระจังหน้านี่เลยโลโก้ Pajero ชัดเจนนะคะ จะเป็นโครเมียมแผงด้านบนนะคะ แล้วก็ด้านข้างแบบนี้นะ ส่วนไฟเป็นไฟใหม่ Minor Change แล้วเรียบร้อยนะคะ ด้านในเป็นไฟโปรเจคเตอร์มาพร้อมกับไฟ Daytime Running Light มาพร้อมกับไฟตัดหมอกด้านล่างด้วยนะคะ คันนี้ได้ไปแบบครบๆเลย มาพร้อมกับเซ็นเซอร์ หก จุดเลยนะคะ ด้านหน้าของเขาที่ให้มา ในส่วนของด้านข้างนะคะ อันนี้ก็จะเป็นแม็กแฟชั่นนะ อันนี้ก็คือแม็กที่ลูกค้านะคะเขาทำมาแล้วเรียบร้อยนะ ก็คือดีไซน์มาแบบลงตัวเลยนะคะ กับแม็กขอบ สิบแปด ยางปีใหม่พร้อมใช้งานอันนี้เลยนะคะ ไฟเลี้ยวที่กระจกมองข้างนะคะ ตัวกระจกของเขาก็จะเป็นโครเมียม แล้วก็จะมีตัว Bird Eye View ด้านล่างนะคะ แล้วก็จะมีตัวนี้ด้วยนะคะ ตรงกระจกก็จะเป็นตัวสัญญาณเตือนนะคะ เวลารถวิ่งผ่านเนาะ อันนี้ก็จะมีให้เหมือนกันนะคะ ทั้งสองฝั่งเลย ตัวเปิดของเขาอันนี้ก็จะเป็นโครเมียมมี keyless มาให้นะคะ ตัวยกสูงบันไดขึ้นลงนะ อันนี้ก็คือสะดวกแน่นอนนะคะ เดี๋ยวไอพามาดูด้านหลังกันบ้างดีกว่านะคะ นี่เลยจุดสังเกตไฟใหญ่ๆเดิมๆแบบนี้เลยนะคะ ใสๆปิ๊งๆแบบนี้เลยนะคะ เซ็นเซอร์ หก จุดเหมือนกันนะคะสำหรับตัวนี้ โลโก้ Pajero นะคะ อยู่ครบเลยนะ มาพร้อมกับนี่ตัวท็อปสุดนะคะ จะมีกล้องมองหลังมาเรียบร้อยนะคะ เดี๋ยวลองเปิดด้านหลังให้ดูดีกว่ามา นี่เลยนะคะ แถบด้านหลังของเขานะ บอกเลยว่ารถค่อนข้างที่จะเรียบร้อยแล้วตัวนี้นะคะ นี่เลยติดพรมกระดุมมาแบบเรียบร้อยเลยนะคะ ติดมาจากเจ้าของเดิมนะคะ แล้วก็ด้านล่างก็จะมีอุปกรณ์แม่แรงได้มาครบเลยนะสำหรับคันนี้นะคะ ส่วนตัวเบาะหลังนะคะ เขาก็จะปรับได้เนาะอันนั้นก็จะเป็น หกสิบ สี่สิบ นะคะ ห้าสิบ ห้าสิบสำหรับแถวที่สาม อันนี้ก็พับเบาะได้เลยนะคะ เดี๋ยวเราไปดูออปชั่นไปดูความเรียบร้อยด้านในกันบ้างดีกว่าค่ะป่าเดี๋ยวไอพาไปดู เรามาดูภายในกันบ้างดีกว่านะคะสำหรับคันนี้รถปี สิบแปด กับไมล์เพียงแค่ ห้าหมื่น กิโลเท่านั้นไอ้บอกเลยลูกค้าได้ไปคันนี้คือสุดคุ้ม คุ้มค่าสุดๆ เรามาดูคอนโซลด้านหน้าบ้างดีกว่าคอนโซลด้านหน้ากับแอร์สี่จุดแบบนี้เลยนะคะฉ่ำๆใหญ่ๆแบบนี้เลยนะแล้วก็จอที่เขาให้มาอันนี้ก็จอเดิมๆจากศูนย์นะคะ เป็นแบบทัชสกรีนแล้วก็เลื่อนลงมานิดนึงนะคะ ก็จะเป็นนี่จุดเสียบนะคะ เป็นเอ่อ power outlet นะคะ ตรงนี้ อ่าเลื่อนลงมาก็จะได้เป็นในส่วนของเกียร์ออโต้นะคะแล้วก็จะเป็นเบรกมือไฟฟ้าช่องใส่แก้วน้ำที่พักแขน อันนี้ก็ปกติเลยนะคะ เรามาดูพวงมาลัยกันบ้างดีกว่านะคะ เป็นพวงมาลัย multifunction มี paddle shift ด้านหลังนะคะ กับไมล์เพียงแค่ ห้าหมื่น กิโลเท่านั้นลูกค้าได้ไปสุดคุ้มเลยนะคะ พวงมาลัยไม่หลุดไม่ลอก ส่วนตัวเบาะกันบ้างดีกว่า อันนี้ก็จะเป็นเบาะปรับไฟฟ้าคู่หน้าสองฝั่งนะคะ เป็นเบาะหนังดำนะ หนังดำทั้งหมดเลยนะคะ ส่วนด้านล่างก็จะมีพรมกระดุมมาให้แล้วเรียบร้อยนะคะ อันนี้ก็คือใส่มาทั้งคันเลย เดี๋ยวลองไปดูด้านหลังกันบ้างดีกว่าค่ะว่าพื้นที่ใช้สอยเป็นยังไงบ้างแล้วก็ความเรียบร้อยด้านหลังปะค่ะไอพาไปดูอ่า เรามานั่งด้านหลังกันบ้างดีกว่านะคะ ตัว body รถแน่นอนมันเป็นรถ SUV รถครอบครัวนะคะ รถขนาดใหญ่ แน่นอนว่าไปกันแบบครอบครัวจุทั้งคนจุทั้งของได้แบบจุใจเลยนะคะ แอร์นะก็จะมีนี่มีทุกจุดเลยนะคะ เป็นแอร์แบบรอบคันเลยนะ แล้วก็ที่สำคัญจะมีจอนี่ที่เชื่อมกับด้านหน้า อันนี้ก็ได้เหมือนกันนะคะ แอร์เลือกใช้งานกันแบบฝั่งใครฝั่งมันเลย แน่นอนว่าเย็นฉ่ำแบบชื่นใจเลยนะคะสำหรับคันนี้ แล้วก็ที่พักแขนนะคะ ก็จะมีช่องใส่แก้วน้ำสองช่อง เลื่อนลงมานิดนึงนะคะ ก็จะมีจุดเสียบ power outlet นะคะ แล้วก็นี่ ยู เอส บี นะคะ เลือกใช้งานกันได้เลย อ่ะนั่งแถวที่สองให้ดูแล้วนะคะ เดี๋ยวลองไปแถวหลังสุดกันบ้างดีกว่าค่ะปะนี่เลยนะคะ เวลาลูกค้าพับอ่ะพับแล้วมันก็จะยกขึ้นแบบนี้เลยนะคะ เลื่อนจากด้านหลังแบบนี้ เลยอ่ะ อ่าประมาณนี้ถือว่าไม่คับแคบนะ ก็ผู้ใหญ่ก็ถือว่านั่งได้แบบไม่ ขาไม่ติดหัวไม่ชนก็ถือว่าโอเคพอดีนะคะสำหรับเบาะด้านหลังเนาะอันนี้ก็เรียกได้ว่า นั่งไปแล้วแบบไม่ได้มึนไม่ได้รู้สึกอึดอัดแน่นอน เพราะว่ากระจกมันรอบด้านเลยนะคะ กระจกทั้งด้านข้างก็มีด้านหลังอีกต่างหากนะคะ แล้วก็จะเป็นในเรื่องของไฟมีทุกจุดแอร์มีทุกจุดนะคะ ไม่ต้องกลัวร้อนเย็นเย็นฉ่ำเลยสำหรับคันนี้แล้วก็จะมีจอสองจอแบบนี้ ซึ่งจอที่อยู่จอกลางจอใหญ่นะคะ ก็เราก็มองเห็นได้แบบสบายๆเลยนะคะ ได้คันนี้ไปก็ถือว่าตอบโจทย์นะ ด้านข้างก็จะมีช่องใส่แก้วน้ำมีแอร์ ส่วนเพดานด้านบนนะคะ ไม่ได้มีรอยขีดข่วน ไม่ได้มีในเรื่องของ สิ่งที่จะต้องเก็บงานใหญ่ ๆ คือดูแลมาดี ใช้งานมาน้อยเลยนะสำหรับคันนี้ไม่ห้าหมื่นกิโลลูกค้าขาหาที่ไหนได้นะสำหรับตัวรถเรามีรับประกันให้ใครที่สนใจนะ โทรมาได้เลยที่เบอร์ ศูนย์ แปด สาม สอง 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 ศูนย์ สาม หรือเข้ามาดูรถได้เลยที่โชว์รูมกฤษฎากู๊ดคาร์ยังไงแอร์ฝากปาเจโร่คันนี้ไว้ด้วยค่ะ ตัว จี ที Premium เครื่อง สองจุดสี่ ปี สองพันสิบแปด แปดแสนหกหมื่นเก้าพัน บาทนะ ยังไงแอร์ฝากไว้ด้วยค่ะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย